ด้านหน้าของเราคือ ธัมเมกขสถุป ถูปที่เห็นธรรม เป็นสถานที่มีพระพุทธ มีพระธรรม มีพระสงฆ์ ครบบริบูรณ์ ในสถานที่ ธัมเมกขสถุปแห่งนี้ฉะนั้น ที่ตรงนี้จึงเป็นเมืองปฐมเทศนาอริยสัจ เมืองอุบัติอริยสงฆ์ เมืองจำพรรษาพุทธองค์ เมืองปฐมวงศ์บาสก เมืองปฐมศกเผยแผ่พุทธศาสนา เมืองปฐมงามยอดเยี่ยมพระปฏิมา เมืองปฐมธาราพุทธสัญจร เมืองนครแห่งอารยธรรม ที่ ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันที่เมืองพาราณสีแห่งนี้ <coughs> หลังจากที่ <coughs> มี พระ รัตนตรัย บริบูรณ์สมบูรณ์ ที่แห่งนี้ก็เอามาก็ หลังจากนั้นพระองค์ก็ไปแสดงอนัตตลักขณสูตร ที่ธรรมราชิกสถูปซึ่งห่างนี้ไปประมาณ100 เมตร ก็พูดถึง รูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตา รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ทำให้ภิกษุปัญจวัคคีย์ทั้ง5ก็ได้ สำเร็จเป็นพระอรหันต์ที่ ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ที่ เราเห็นนี้แล้วก็ ต่อมาก็มีท่านยสะท่านยสะก็ได้สำเร็จ ได้มาฟังก็ได้ทำได้สำเร็จอรหันต์เป็นฆราวาส จากนั้นมาก็มีเพื่อนท่าน54ครับก็ได้มา ฟังธรรมได้มา ปฏิบัติได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดเป็น60 รูป จากนั้นพระองค์ก็ส่งพระสาวกออกไปประกาศพระศาสนาครับที่ บอกว่าจรัตถภิกขเวพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะ ภิกษุทั้งหลายพวกเธอพ้นจากบ่วงแห่งมารแล้วขอทุกท่านเดินทางไป สู่ทิศต่างๆเพื่อแสดงธรรมแก่ชาวโลกด้วยอรรถพยัญชนะ ส่วนเราตถาคตก็เสด็จไปพุทธคยา พอไปถึงป่าฝ้ายห่างจากนี้ไป140 กิโลพระควัคคีย์30ก็ได้มา ฟังธรรมแล้วก็ได้ขอบวชสำเร็จเป็นพระอรหันต์อีก30ที่ คยาศีสะที่ภูเขาคยาศีสะก็ได้มาอีก 1,003 รูป สิริสามพี่น้องต่อมาก็มี นั่นก็ไปที่พาราณสี ไปที่เมืองราชคฤห์แคว้นมคธ ก็มีทีมของพระสารีบุตรโมคคัลลานะ ก็ได้มาอีก250 ดังนั้นพุทธศาสนาก็เจริญรุ่งเรืองมา แล้วก็ เรียกว่าพระเจ้าโศก มหาราชในยุค 235 238 ประมาณนี้ก็มาสร้างสถูป เมกสถูปแห่งนี้ไว้แล้วก็ได้ <coughs> สร้างธรรมราชิกสถูป แล้วก็นำพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานไว้ ในสถูปแห่งนี้นะแล้วก็ได้ เรียกว่า สง่างามมาจนถึงยุคปัจจุบัน แล้วก็มีการ ซ่อมบำรุงบ้างบางการเวลา นั่นก็ถือว่า เป็นส่วนที่สำคัญที่เราได้มาบูชาสักการะ ก็ขอบุญบารมีที่อาตมาได้มาบูชาสักการะมาปฏิบัติบูชาก็ขอให้ทุกท่านได้ ถึงพร้อมด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติทุกท่านเทอญ